และนี่ก็คือราเมงเสิร์ฟในชามทุเรียนท็อปปิ้งเนื้อทุเรียนโอ้โหมาเลยโอ้ย โอ้โห
หืม
ครูบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ
โอ้ยนัดเจอผัวแต่ละทีนี่มันลำบากลำบนเหลือเกินเนี่ย พี่ยิ้มมันให้พี่โบมานั่งรอตรงเนี้ยไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรทุกคนเอ้ามานู่นแหละ ตัว อยู่นี่อยู่นี่ตัวมาเลย อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวล้มไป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 
ทำอะไรกันอะ
ไป
มึงจะดันทำไมวะ
ไป แม่งบ้าเหรอ ไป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 แบกแบกแบก
เดี๋ยวก็ล้ม
เฮ้
ยังยังยัง
ยทำอะไรกัน
เจอพ่อมาปากซอยเนี่ย
อ่ะ
นี่ถีบก็มาส่งถึงบ้านเลย
ทำไมยางแตกหรือไง
ไปเก็บขยะคุยถังขยะอยู่อะดิ
อ้าว
นี่ไงดูดิไปคุยเจออะไรมาเนี่ยรามงราเมงทุลงทุเรียนอะไรมันเต็มเลย
โอ้ขยะที่ไหนนี่จะไปคุยบ้าง
บ้าเปล่าวันนี้เราจะทำราเมงทุเรียนเอ้ยไม่ใช่เว้ยราเมงทุเรียนเสิร์ฟแบบพิสดารก็ได้นะ
พ่อพ่อกินทุเรียนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พ่อรู้จักก็เปล่า
เดี๋ยวนะ
ไม่
เปิดช่องก่อนไหม
ไม่ต้องเปิดต้องเปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้วเหรอ
เออยุคนี้เขาไม่เขารู้อยู่แล้วว่าเราชื่อช่องอะไร
เอายังไง เออโอเคเอาเอาเอา
นี่ดูน้ำไอสัตว์อย่างกับน้ำดิน
ไอ้สัส
ราเมงไงก็น้ำราเมงไง
ขุ่นมาเชียวฮะ ราเมงเราไม่ต้องบอกว่ายี่ห้อไหนอันนี้คือต้มยำใช่ไหม
ราเมงต้มยำ
นี่พ่อไปดูคลิปมาคลิปหนึ่งไม่รู้ว่าจำจำมาเว้ย
พ่อไม่สนใจตัวพ่อสนใจทุเรียนอันนี้มากกว่า
เหมือนเขาอยากสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
เขาให้เทสไง
เนี่ยเนี่ยพอสี่ร้อย
สี่ร้อยเขาบอกกินได้ก็เลยแกะกินซื้อเลยเฮียเอ้ยเราโดนหลอกเฮียเนี่ย
โอ้เห็นเห็นราคาแล้วโอ้โห
โธ่ทำเป็นตกใจนี่ลูกละเจ็ดร้อยอีกอะคุย
อะ
เนี่ย
เจ็ดร้อยบาทลูกเนี้ย
เราซื้อมานี่เราไม่ได้ใช้เนื้อเลยใช้เป็นชามมันเฉยๆ
จะเอาแค่เปลือกมันเฉยๆ
นี่นะ
เออ
พ่อเนื้อเดี๋ยวเราเคลี้ยงทิ้งลงบ่อไปเลย
โอ้
ใช่
เยอะ
เรารวย
เยอะ เยอะ
นะ
เนื้อพ่อขอ
ได้ดิเอาไปเลยแต่วันนี้
ลูกนี้เจ็ดร้อยนี่พ่อกะว่าจะแดกกันหนามอ่ะ
อ้าวจริงๆก็ได้เจ็ดร้อยเดี๋ยวเราเราต้องชิมก่อนว่าวันนี้เราจะมันจะกินได้ไหมตามในคลิปไวรัลใน TikTok หรือในโซเชียลต่าง
ตัวอธิบายพ่อฟังนี่พ่ออาจจะยังงงไม่รู้
ๆงงนี่ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมวันนี้ก็คือเราเนี่ยที่ที่ยิ้มซื้อมาเนี่ยยิ้มจะเอาเปลือกทุเรียนเนี่ยมาทำเป็นชาม
เอาแค่เปลือกมันเฉยๆอ่า
ทุเรียนเนี่ยมันจะมีพลูใช่ไหมเราจะผ่าให้มันพลูแบบว่าเป็นหลุมหลุมชามแล้วเราจะเอาราเมงเนี่ยใส่เข้าไปข้างในหลุมเสร็จปุ๊บเราจะเอาท็อปปิ้งของมันเนี่ยเนี่ยทุเรียนเล็กๆโปะข้างบนแล้วก็กินกับทุเรียนราเมงโอ้โหเขาว่า
ใส่เข้าไป เอาทุเรียน ราเมง กินด้วยกัน
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ราเมงทุเรียน
เออ พ่อคิดว่ามันจะกินได้ไหม
แต่พ่อก็ต้องเป็นคนกินด้วยวันเนี้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แค่ราเมงกูก็รับไม่ได้แล้วมึงยังบอกราเมงทุเรียน
เออ ช่วยกูด้วย ช่วยกูสักครับ
เอาเป็นว่าพ่อกินอันนู้นเพลินๆไปก่อน
ทำ ทำเป็นแบบ
ปอก
ยังไงอ่ะเหมือนกับสามรวมอ่ะ
เออไม่ใช่เดี๋ยวปอกให้ดูเลยดีกว่าพ่อเซียนไหมเหรอในการปอกอ่ะ
ปอกเหมือนชามมาพ่อผ่าครึ่งอ่ะ
เออ
ใช้กี่ภู
โอ้โหหนึ่งภู
ไม่ใช่พูดถึงไงเองจะใช้เป็นชามใช้กี่ภู
หนึ่งภู
ครึ่งลูกเลยพ่อ
ลูกก็ต้องเว้าในเอาเนื้อออกก่อนเหรอ
ใช
ขุดเลยไหม่ ขุดเลยใช่ไหม
ต้องเอาเนื้อออกต้องเอาแกนในออกเลยอ่ะ
เอ องั้นกูผ่าครึ่งเป็นแตงโมเลยนะ
ใช่ผ่าครึ่งไปเลยนี่แหละทุกคน
นี่ดู
เอ
โอ้
อเอ
โห
อดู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 
ต้องอย่างนี้สิ
เหมือนขนุนเลยเอาตัวเคว้งไปเลยบ่อปลา
ทิ้งไป
ทิ้งไปเลย
แยะแยะ
พ่อชิมดิพ่อชิมเนื้อดิ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อช่วยแงะเก็บไว้ใครจะไปทิ้งเหรอบ้าเหรอแพงขนาดนี้ เป็นไง กำลังกินเลยอ่ะ โอ้ยคึกคึก
ทิ้งไป ทิ้งไปเฮีย
เหมือนมึงเหวออ่ะ
อ่ะให้พ่อ
กินอะไรมัน
ให้พ่อช่วยแงะเก็บแบบสวยๆเอาไว้
พ่อแงะเปลือกเก็บไว้ว่ะ
แงะแงะเม็ดไม่ใช่แงะเปลือก
พ่อแงะเม็ดเก็บไว้
เออเก็บไว้เก็บไว้
ก็ยัง
ยิ้มจะขุดแล้วนะ
เอาแงะเอามาก่อนเซ่แล้วเดี๋ยวค่อยขุดแม่มึงจะรีบขุด
พอละ ไหน
เออเอาแงะ
ไปไหนแงะเนื้อ
ไหน
สวยๆก่อนเอาสวยๆโอ้โหเจ็ดร้อยตัวเอาสวยๆเก็บไว้คนอื่นกินบ้างดิ
ออกก่อนดิ
เนี่ย
เออนั่นแหละอ่า
อ่ะ อันดับแรกนะครับทุกท่านเราจะแงะเนื้อมันเนี่ย เก็บไว้
โอ้โห
พ่อ
กู กู แย้ม พ่อกินเนี่ย เอาเอาเอาทำไมอะลูกทำไมอะลูก
มีเหนื่อย
อืม
ยูยูกินโยชิกินทุเรียนไหม
เอาไหมลูกฝีมือพ่อ
ข้าวรถไฟนี่
โยชิกินทุเรียน
เอาไหมลูก
อ่านี้นะคะเราก็ได้ชามราเมงเรียบร้อยนะคะทุกคน โดยทำจากเปลือกทุเรียนอ่า
เอานี้ไหมเอาไหมเอาชามไหม
เอาเหรอ
เอาชามไหม
พอแล้วชามเดียวนะเอาไว้ปิดเอาไว้ปิดเฉยๆพอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ขั้นตอนต่อไปลูกจะ
อ่าแล้ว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 ลนไฟไหน
นี่ตัวเขาดูมาแล้วเขาต้องเอาทุเรียนโรยล่างหน่อยนี่อันนี้เลยเละๆเนี่ยใช่ ใส่ลงไป
วางพื้นวางพื้น
เออ มันจะกลมกล่อม
วางพื้น
แล้วเราเอาราเมงสวยๆเอาหมูแปะบนด้วยนะ
โอ้มีแบ่งมีแบ่งมีแบ่ง เดี๋ยวไม่ทั่วถึง
ใส่หมูแปะบนใส่ไข่แปะไปแล้วเทน้ำลงไปแล้วทุเรียนโปะจ้ะ
น่ะ
อืม ว้า สุดยอดเลยทุกคนเนี่ย อืม
พ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะ
หมูหมู
นี่คุณสาถีบจากปากซอยมา
หมูหมูแปะหมูแปะหน่อย
แต่เราจะต้องจัดท็อปปิ้งบนก่อน
อ่าใช่เลยใช่เลยนี่แหละมันถึงจะเป็นราเมงอ่า พอดีเลยแล้วเอาทุเรียนมาแปะหนึ่งเม็ดอันนู้นเลย
แม่น้ำรั่ว
นี่ครับท็อปปิ้งของมันอยู่ตรงนี้
อ่า
โอ้โห
ขอภาพหน้าปก
โอ้โห
チゲムチゲム五個のすり切れ書いてる水魚の水魚松、風来松、風来松、クーネルところに住むところ、ヤブラン工事のプラ工事、パイプパイプパイプの修理。
และนี่ก็คือราเมงเสิร์ฟในชามทุเรียนท็อปปิ้งเนื้อทุเรียนโอ้โหมาเลยโอ้ย enjoy ครับเป็นไงพ่อโอ้โห enjoy ไหมครับ enjoy ตะเกียบมาตะเกียบมา
มันเหมือนกับสามรวมไงไม่รู้
ไม่ใช่
ฮะ
มันเป็นนี่ของนี่เรียกว่าของภัตตาคารเลยนะคลานมาเลยนะ
ลานเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เหมือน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 กับไข่แล้วเหลือสิ่งหนึ่ง
เออ ฮัลโหล เออ
ไอ้ตรงนี้เหมือนกับอ่าอะไรอ่ะคล้ายๆกับเย็นตาโฟ เหลือหน่อยหนึ่งแล้วตรงนี้เขาพอดีพอดีของหวานก็เหลือเขาเลยเทรวม
ทุเรียน
เอ้ย
ทำใส่ถุงไหมลูก
อาจจะอร่อย
ต้องชิมพ่ออันนี้มัน
ชิม ตะเกียบตะเกียบ
เราไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นไวรัลได้ยังไง
ใช่
มันอาจจะอร่อยก็ได้
มันต้องอร่อยสิตัว เออเถอะ
นี่นะคะ
และนี่คือคำแรกของมนุษยชาตินี่ราเมงโอ้โหรสชาติทุเรียนฮะ
อืม พ่อลองซดน้ำดิ
โอ้โห
อืม
ครูบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ
กินทุเรียนกับน้ำราเมงสิพ่อเฮ้ยเขาว่ามันอร่อยว่ะพ่อไม่พูดเลยไม่คอมเมนต์เลยอ่ะ
โอ้
เออ no comment
โอ้ โอ้
ขนาด commentator ยัง no comment
พ่อไม่ค่อยมีเป็นอยากเป็นเป็นคนยุคใหม่ก็แบบเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม
มันกินอะไรกันที่
พ่อเขาไม่เคยกินเลยนะราเมงอ่ะ
เออโอ้โอ้ อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้โอ้โหกินแล้วบรรลุโอ้
พ่อกินทุเรียนและพ่อซดน้ำ
เป็นไง
มีข้าวเหนียวหน่อยนะ
อ่าเป็นยังไง
ใช้ได้ไหมพ่อ
ข้าวเหนียวทุเรียน
จริงเหรอ
อืม
เราต้องชิม
อร่อยอร่อย
เราต้องชิม
ไหนนี่นะ
โอ้โห
อืม อืม อืมโอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เป็นยังไง
อร่อยขนาดนี้
ได้เรื่องไหม
อื
รสชาติเป็นยังไงมันเข้ากันไหม
มาแข่งปั่นจักรยาน
อ
มันไปด้วยกันได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายก่อน
มันไปคู่กันแบบคู่รักคู่รสชูรักชูรสเลยแหละ
โอ้
แบบ
โห
จริงเหรอ
โอ้โหแบบเกิดมาคู่อะ
โอ้โห
เฮ้ยและพี่ยิ้มจะชอบมากเลยนะทุกคนพี่ยิ้มกินไม่หยุดเลยทุกคน
นี่
ลองสิลอง
โอ้โห
ไม่กล้าลองไม่กล้าลอง
ลอง
โอ้ยังเรียกยังเรียกคนอื่นลอง
อ่ะ
ลองที่ลอง
ยังเรียกคนอื่นลองอีก
อ่ะ
เอาพ่อลองซดน้ำทีหนึ่งตอนนี้น้ำน่าจะกลมกล่อมดีแล้วพ่อ
โอ้ฮะ พ่อพ่ออิ่มแล้ว
ตอนนี้ตัวดีเลยก้นบึ้งเขาเรียกก้นบึ้ง
นิดนึงนะ
รู้สึกว่าท้องพ่อจะไม่
ตัวมันได้จริงเหรอ
มันได้ตัวก็กินดิ
อ้าวเขาลองดีกว่าเขาลองหน่อย
อืม ตัวไม่ลองตัวจะรู้ได้ไงตัวจะมาดูถูกต้นตระกูลความอร่อยของเขา
พ่อก็ทำ อือหือกลิ่น อือหือแลเหมือนลมขึ้น
เออดูพ่อดินั่งหงอยเลยอดกินของอร่อยไง เป็นไงล่ะ
อือหือ
ไอ้ราเมงอะโอเคอยู่แล้วใช่ไหม เอ๊ะเป็นไงล่ะโธ่สดน้ำ เอ๊ะเป็นไงล่ะ
ขอแนะ
ราเมนบูดราเมนบูด
ไอ้บูดเหี้ยอะไรปากเสีย
จะขอแนะนำนะครับ
ฮะ
ราเมงก็อร่อยทุเรียนก็อร่อย
อ่า
ควรกินแยกกัน
สมควรจะแยกกัน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ลองเอาไปให้คนอื่นกินไหม
เออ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 ดีดีดี
เออมันต้องงี้ดิวะ
เออ อันนี้ลูกนี้ให้พ่อไปเลยนี่พ่อพ่อเก็บไปเลยพ่อพ่อเก็บไปเลย
แล้ว แล้วแล้วแล้วอย่าลืมเอาทุเรียนไปใส่เขาด้วยนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เอาอันเดียวพอพ่อ
นี่ไง
พ่อเก็บไว้
แล้วอย่างนั้นก็มันก็ไม่น่ากินเด
ไหนไหนไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวถือไปด้วยเดี๋ยวถือไปด้วย นี่ ช่วยครับช่วย
อืม
ช่วยทดสอบราเมงทุเรียนให้ผมหน่อยครับ
กำลังอิ่มๆเลยกูอ้วกอ้วกใส่ชามมึงได้เลยเนี่ย
แล้ว คุณจะบอกว่าดูพ่อพ่อภูมิใจมาก
พ่อทำไมหน้าปืนพระอมมาเลย
ที่ ลูกแบบ
ภูมิใจ
ดู
เอาสักหน่อยสักหน่อยพี่โอ
อาจจะชิมชิมชิมให้นิดนึงก็ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเติมแล้วพอแล้ว
ฮะ
หน้าตาเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนมาก
พอแล้ว
ไม่เติมสักหน่อยเหรอครับ
ถ้าย่ำงี้มึงก็แดกเลยนะ
มันทำมันมันมัน
โหเยอะมาก
มันทำ
เป็นไงสายหัวแบบโอ้
หกเต็มขาเลยนะ
โอ้ยชามรั่วชามรั่ว
พี่โอเป็นยังไง
หกเต็มมันเลี่ยนมันหวานมันมันมั่ว
เฮ้ยมันไม่มันตัว
มันมันมันถ้าพูดตรงๆมัน
มันเลอะ
มันเอาไปห่างๆอ่ะ
ไอ้เก่าลองเปล่า
พี่เก๋าหน่อยดีกว่าพี่เก๋าซดน้ำ
โอ้ย โอ้โหเขาแดกข้าวกันอยู่เนี่ย
ได้พี่มา กินมันกินได้ได้ใช่ไหม
โธ่ไอ้น้อง
เฮ้ย นี่ไวรัล TikTok นะ
มันมีอะไรที่พี่ทำแล้วกินไม่ได้บ้างวะ
มางั้นผมจัดคำใหญ่ให้เลย
จัดไปเลยแล้วซดน้ำตามด้วยนะพี่เก๋า
ได้
กินข้าวอยู่กินมันไม่
นี่
อ๋อ
ไหว
ตัดตบด้วยทุเรียนด้วย
เออ ของจริงของจริงมา
นี่ นี่ดูนี่นี่นี่ดูในตรงนี้ก่อน
เพิ่มเพิ่มไป
นี่ตัวดูนี้ก่อนนี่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 ยีนี่ยีนี่
ยียีให้ด้วย
ยีนี่ยีนี่ยีนี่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 
น้ำน้ำไหม
นี่คนจริงโอนตินต้องละลายเนี่ย
ไม่ล้างนะครับ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้
ทำไมวะมันเป็นอะไรวะมันกินไม่ได้
นั่นน่ะดิ มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรตัวมันต้องมีข้อผิดพลาดอะไรมานี่สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอชิมก่อนน้องๆ
ลองไปให้บิวกับเบนชิมดิ อันนี้เขาก็เซียนเซียนเหมือนกันเซียนเหมือนกัน
เฮ้ยไปไหนหมดวะ
ทุเรียนราเมงของดังใน TikTok นี่นะคะอ่าเราลองชิมดู
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
เฮ้ย กินกันมาตลอดทาง
สดน้ำมันต้องสดน้ำโอ้โห
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยอ้วน
น้อยเกิน
มันก็กินแค่นี้มันอ้วนจะเอาอ้วนเอา
เยอะๆเลยเยอะๆเลยเออนั่นแหละ
เป็นไงตัวดูดูดูน้องมันนี่
เป็นไง
สดน้ำด้วยต้องกินน้ำด้วย
โอ้โห
เป็นไง อร่อยไหม
มันก็กินได้นะ
คอเดียวกันคอเดียวกัน
อร่อยไหม เอาอีกชามไหม
มันไม่อร่อยแต่มันก็กินได้
มันไม่อร่อยแล้วถ้าให้ซื้อซื้อกินไหม
อืม
ไม่ซื้อกิน ไม่ซื้อกิน
นี่ยังเหลือตัวเด็ดอยู่นะเนี่ย
เอาไปบิวอีกคนหนึ่งไปคนสุดท้ายแล้วอ่ะเอาไข่ให้บิวเลยยกไข่ให้บิวเลย
หอมไหม
เออกูเจอคนคอเดียวกันแล้ว อ้าว
เดี๋ยวนี่
ตักเองตักเองอะอยากกินอะไรเอาทุเรียนก็ได้กินตรงทุเรียนก็ได้นั่นแหละเออ
นี่คุยหาอะไรเนี่ย
เออ โอ้
เฮ้ย The best อ่ะ นี่
เอาเว้ยเอาเว้ย
เขาอาจจะพูดได้เขาอาจจะพูดเยอะไปเลยก็ได้
มา เฮ้ยหมูเอาเอาเลยคำเดียว ตอนนี้ทุกคนน้ำลายไหลแล้วนะน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ถือให้ถือให้ถือให้ ฮ่า โอ้โห ต้องบอกเลยว่า
ยกให้ไปเลยชามเนี้ย คิ้วเริ่มขมวดคิ้วเริ่มขมวด ซดน้ำหน่อยอาจจะไม่ลงคอให้ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย
ต้องสดน้ำต้องสดน้ำ
เออ
ตั้งงี้จ้ะวะน้องรัก
เอาไหมได้ไหม
โบ โบ
พ่ออื่นผม
ของอร่อยแม่งเอ้ยคนบ้านนี้แม่ง
อร่อยไหมพยักหน้าก็ได้อร่อยไหม
ไม่กินได้นะ
กินได้ไหมแล้วจะซื้อกินไหม ไม่ซื้อ อร่อยแต่ไม่ซื้อ
กูทำกินคนเดียวก็ได้
กินได้แต่ไม่ซื้อเฮ้ยตัวตัวชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ตัว
อืม
โคตร enjoy อ่ะครับบอกเลย
เอา เอาจริงๆนะกินไม่ได้มันกินไม่ได้ทุกคนมันไม่ใช่ของกินมันไม่ใช่ของคาวมันแยกกันชัดเจนมากระหว่างของคาวกับของหวานมันเอามารวมกันไม่ได้คือให้ทุเรียนมันก็ให้อยู่กับข้าวเหนียวไปกลายเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเป็นของหวานไปอีราเมงก็ให้มันอยู่กับราเมงร้อนๆไปอย่าเอามารวมกัน มันไม่ได้เอ้ยไม่กินเป็นคนเดียวเถอะโอ้ยจะอ้วก เอาเป็นว่าลากันไปเท่านี้นะคะ
ไปลองทำกันดู ทุเรียนราเมงเสิร์ฟในชามทุเรียนเพื่อเสิร์ฟในเปลือกทุเรียนแล้วกัน
ใช่แล้วอะลองไปทำตามแล้วกันนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ
อย่าลืม
Cleo Fiber นะคะมีโปรโมชั่นแล้วค่ะทุกคนสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
เข้าไปซื้อกันได้นะคะที่เพจ Cleo Fiber เพจหลักบริษัทนะคะด้านล่างนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะถึงสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะสามกล่องช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ
อืม นี่แหละที่จะบอก
กินง่ายถ่ายคล่อง
ที่จะบอกในวันนี้
อ่ะ
นี่แหละอยากถ่ายง่ายๆซื้อ Cleo Fiber ไม่ต้องมาแดก้ทุเรียนกับราเมงอย่างนี้มันทรมานตูดอย่างนั้นน่ะ
ใช่แล ว เออ
สดชื่นตูดแน่นอน
ตื่นมาสดชื่นนะคะดื่มก่อนนอนวันละหนึ่งซองหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะเอาไปเลยสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้าเพจด้านล่างนะคะไปแล้ววันนี้ลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI channel ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไม่ไหวเวียนหัวมากเลยอะ
Number one ว่ะ